สวัสดีครับ วันนี้เอามีดพับตัวคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งรุ่นมาให้ชมกันนะครับ กับแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ Ganzo นะครับ รุ่นใหม่ๆของเขาจะ ต่อท้ายด้วย Ganzo Firebird นะครับ จะเรียกว่า Firebird ก็ได้ หรือเรียกว่า Ganzo Firebird ก็ได้นะครับ ก็เป็นมีดพับราคาถูกๆนะครับ ตอนเมื่อก่อนเนี่ยอยู่หลักร้อย ไม่เกินพันนะครับ หลักร้อยไม่เกินพัน สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เดี๋ยวนี้ก็บางเล่มก็พันกว่าบาท สองพัน ไปแล้วนะครับ เนื่องด้วย เหมือนเขาพัฒนา product ของเขานะครับ พัฒนาคุณภาพของเขาให้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ มาจับตัวนี้ก็เลยรู้รู้เลยนะครับ ว่าคุณภาพมันดีขึ้นจริงๆนะครับ งานประกอบอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆกันก่อน นะครับ อันนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ของเขาโดยตรงเลยนะ Ganzo นะครับ ก็เป็น Ganzo รุ่น Firebird เอฟ เจ็ดหกศูนย์หนึ่ง นะครับ เอฟ บี เจ็ดหกศูนย์หนึ่ง นั่นแหละ นะครับ นี่ชื่อรุ่นมันนะครับ นี่ของแท้ เดี๋ยวนี้ Made in China ก็มีบาร์โค้ดเหมือนกันนะครับ เช็คแท้ปลอมได้นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีปลอมหรอกครับไอ้รุ่นนี้ เพราะว่ามีดมันราคาไม่ได้สูงมาก ปลอมไปก็ไม่คุ้มนะครับ อ่า ราคา สามสิบห้า เหรียญนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้มือสองมาจากในกลุ่มพันธมิตรนะครับ ก็ ได้มาราคา เจ็ดร้อย ห้าสิบ บาทนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ สามสิบ นี่แหละ รวมส่งนะครับ ส่วนราคาที่ผมไปเช็คมาจาก ในร้าน Shopee เนี่ยประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ นี่สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เป็นมีดพับนะครับ ระบบ G-Lock แต่จริงๆมันก็คือ Acid Lock นั่นแหละ เขามาเรียกเท่ๆว่าเป็น G-Lock เฉยๆนะครับ เห็นไหม นะครับ เป็น Acid Lock นะครับ ทรงใบมีดเป็นทรง Drop Point นะครับ วัสดุเป็นสแตนเลส อ่า สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆ ใช้งานทั่วไปนะครับ บิน หรือว่าหมดคมก็รับขึ้นคมง่ายๆนะครับ วัสดุด้ามจับเป็น จี สิบ นะครับ แล้วก็สีจะมีให้เลือกประมาณนี้ สีสีนะครับ ความยาวโดยรวมเขาจะบอกมาเป็นมิลนะ สองร้อยห้า มิลนะครับ ก็ ยี่สิบจุดห้า เซน นะครับ ความยาวใบมีด แปดสิบเจ็ด มิล แปดจุดเจ็ด เซนนั่นแหละ นะครับ อ่า ประมาณนี้ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ เล่มนี้ก็ถ้าใครอยากหาซื้อก็ลองไปดูมือหนึ่งในร้าน Shopee ได้นะครับ มีขายนะครับ ส่วนมือสอง เอ่อ บางทีเพื่อนๆถามมาหลายท่านว่ามือสองหาซื้อที่ไหนผมก็บอกไม่ถูกนะครับ คือต้องรอซื้อเอาเองในกลุ่มนะครับ มันไม่ใช่ว่าเขาจะมีมาขายเรื่อยๆตลอดนะครับ ของมือสองเนี่ย ต้องรอจังหวะเอาเองนะครับ ไม่ได้มาตอบกวนตีนหรืออะไรนะ มัน มันเรื่องจริงนะครับ ต้องรอจังหวะเอาเองนะครับ ตัวกล่องก็ประมาณนี้ดูพรีเมียมขึ้นนะ ผมเคยจับเอ่อ Ganzo รุ่นอะไรสักอย่างด้ามสีส้มๆอ่ะ ผมรีวิวไว้ในช่องอยู่นะครับ อันนั้นจะออกแนว อ่าเป็นมีดของ Ganzo สมัยก่อนเนาะก็จะหนาๆหน่อยหนักๆหน่อย แล้วก็ระบบล็อกก็จะแข็งๆนะครับไอตัวเนี้ยไอตัว Acid Lock เนี่ยแต่ตัวใหม่เนี่ย เฮ้ยดีขึ้นว่ะ นิ่มขึ้นนะครับ เปิดปิดง่ายขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยต้องใช้ สอง นิ้วนะครับ ในการดึงตัวล็อกกลับ เดี๋ยวนี้นิ้วเดียวก็ได้นะครับ นี่นี่ครับนิ่มขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้น smooth แบบ perfect อย่างแบรนด์ Benchmade นะครับนั่นของแพงครับ แต่ผมเคยจับครั้งหนึ่งแม่งระบบ Acid Lock ของมันนี่โคตรเจ๋งเลยครับ อ่าตัวกล่องก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดของในกล่องให้ดูนะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเลยมั้ง มีแค่ อ่าเนี่ยครับ มีแค่ซอง นะเป็นถุงผ้านะ แล้วก็มีถุงกันชื้นนะครับ แล้วก็ถุงที่ห่อมาแค่นี้ครับ แค่นี้จริงๆ มีดจีนนะครับ ไม่ต้องหวังอะไรมากมายนะครับ ของแถม <laughs> ขนาดมีด Spyderco ราคา ครึ่งหมื่น ราคาเป็นหมื่นยังของแถมมีแค่คู่มือกิ๊กก๊อกหนึ่งอันนะครับ ก็ธรรมดาครับ ของพวกนี้ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะมานี้ตัวกล่อง นะครับ ตัวมีด ที่ผมตัดสินใจซื้อมาเนี่ย มี พี่ท่านหนึ่งที่ผมพูดคุยกับแกประจำนะครับ ผมจะบอกกับแกแล้วแกก็เป็นสไตล์เดียวกับผมนะ คือส่วนใหญ่เราน่ะไม่ชอบระบบ Acid Lock หรอกนะครับ แต่ผมที่ซื้อไอ้เล่มเนี้ย เพราะว่าจู่ๆก็คิดถึงระบบนี้ขึ้นมา ก็คืออยากมีมีดสักเล่มที่มีระบบตัวนี้นะครับ อ่า ก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะใช้ยาวไหมหรือว่าจะปล่อยขายนะครับ แต่ว่า เหมือนกับว่า เราคิดถึงระบบตัวเนี้ย เราอยากมีมาเล่นอีกสัก สักเล่มหนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับ ตัวนี้ระบบเปิดก็จะเป็น Thumb Stud นะครับ เปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา นี่มือซ้ายก็เปิดได้นะครับ และระบบล็อก Acid Lock เนี่ยเหมาะสำหรับคนถนัดซ้ายถนัดขวาเลยนะ แต่นะครับ แต่มีดเล่มนี้ข้อพิจารณานะครับ เห็นไหม คลิปเหน็บมันไม่สามารถย้ายฝั่งได้นะครับ อันนี้ เสียดายอยู่นะ หมายถึงว่าถ้าคนถนัดซ้ายอย่างเงี้ยครับก็ต้องย้ายมาฝั่งนี้เนาะ แล้วเวลาพกก็ มันก็จะพกง่าย แต่ถ้าแบบนี้มันย้ายไม่ได้นะครับ ก็ เสียใจด้วยสำหรับคนถนัดซ้ายนะครับ หมายถึงว่าเรื่องคลิปเหน็บนะครับ แต่ถ้าคุณสามารถพกในลักษณะแบบอย่างนี้ได้ก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะมันเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ ตัวไอ้ thumb stud เนี่ยครับ อ่า ชึบนี่ถ้า ผมเก๊ๆกังๆนิดนึงก็ขออภัยนะครับ ระบบล็อกตัวนี้ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าคิดถึงอะก็คือคิดถึงอยาก อยากมีมันอีกสักเล่มนะครับ ประมาณนี้ นี่ฟิกเปิดได้หรือจะเปิดแบบปกติก็ได้นะ thumb stud ตัวนี้ มันเปิดง่ายนะครับ ส่วนใหญ่ระบบล็อกแบบนี้มันจะไม่แข็งมากนะครับ ในการเปิดนะ แต่ถ้าเป็นมีดที่ออกแบบมาไม่ดีหรือคุณภาพไม่ค่อยดีเวลาดึงกลับเนี่ยมันจะ แข็งนะครับ แล้วมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่สมดุลกันสองข้าง มันจะเอียงๆอย่างเงี้ย ดึงมือเดียวอย่างเงี้ยอาจจะดึงยากเห็นไหมครับ แต่อันนี้ถือว่าทำมาสมบูรณ์ดีนะ แบบดึงข้างเดียวก็ยังแบบขยับออกมาพร้อมกันนะครับ นี่ ครับ ถ้าทำมาไม่ดีต้องใช้สองนิ้วดึงอย่างนี้เพื่อให้มีดตกลงแล้วก็พับเก็บ นะครับ อ่า ใบมีดนะครับ นี่ก็ยาวประมาณ สาม นิ้วนิดๆนะครับ ผิวเป็นผิวแบบซาตินนะครับ ปัดเงามาแบบเต็มๆใบเลย ทรงใบมีดทรง drop point นะครับ มีโลโก้ Firebird ตรงนี้นะครับ นกเพลิงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีรหัสรุ่นนะครับ เขาจะย่อมาแค่ เอฟ บี Knight นะครับ เหมือนจะย่อให้มันเรียกง่ายขึ้นมั้ง หรือตามที่คนสะสมก็ไม่รู้นะครับ ตอนแรก Ganzo มาสักพัก Ganzo มาเป็น Firebird อ่าสักพัก Firebird มาเป็น เอฟ บี Knight เอาครับ แต่ก็เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ เห็นไหมเขาจะเขียนว่า Made by Ganzo นะครับ รหัส เอฟ บี เจ็ดหกศูนย์ นะครับ วัสดุใบมีด สี่ สี่ ศูนย์ ซี นะครับ ก็ใช้งานทั่วไปสบายๆนะครับ อ่ามานี้ ด้ามจับประกับ จี สิบ ออกแบบมาได้ดีเลยนะ เข้าสเปคผมเลยนะ แบบนี้กับใบแบบนี้นะครับ มองมันเผินอารมณ์มันจะคล้ายๆกับพวกมีดแลนเก้าหนึ่งศูนย์เหมือนกันนะนะครับ หมายถึงว่าตัวใบนะ แต่ด้ามก็ไม่ได้คล้ายกันเท่าไหร่นะครับ นี่มีร่องวางนิ้วด้านล่างนะครับ ด้านบนมี jimping อ่าครับจับถือ ผมว่าจับถือถนัดมือดีนะ ส่วนตัวผมนะครับจับถือเข้ามือถนัดมือดีนะครับ ระบบล็อก Assist Lock นะครับ เปิดได้ทั้งสามารถปลดล็อกได้ทั้งคนถนัดซ้ายและถนัดขวานะครับ ด้านท้ายมีรูร้อยเชือกและพาราคอตคลิปเหน็บเป็น stainless steel ไม่สามารถย้ายฝั่งได้นะครับ แล้วก็น็อตจุดหมุน หนึ่ง จุดตรงนี้นะครับ ไขได้ สองฝั่งนะครับ มีน็อตยึดประกับ สอง ตัวนะครับ นี่สองฝั่งเลยนะ นี่ครับ แล้วก็ประกับ จี สิบ แท้เลยนะ เห็นว่าเป็นมีดจีนราคาไม่ถึงพันแบบนี้ครับ หรือว่ารวมส่งตีไปพันหนึ่งแล้วกันนะ มีราคาพันหนึ่งแต่ว่าได้คุณภาพขนาดนี้ผมว่าโอเคนะ แล้วคุณดูเขาขึ้นคมมาแบบ สุดๆนะครับ คมนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ครับ เพียงแค่วัสดุมันอาจจะไม่เอ่อไม่รักษาคมได้นานมากเท่ากับมีดแพงๆครับ แต่ว่าผมก็ว่ามันเหลือๆนะ ถ้าอย่างเพื่อนๆซื้อไปใช้งานแล้วทั่วไปเนี่ย ตัดหั่นปาดเฉือนอ่าเปิดกล่องพัสดุ ตัดกระดาษ ตัดลัง ตัดนู่นนี่นั่นมั่วซั่วมานะครับ ใช้งานไปเลยนะไม่ต้องเสียดายนะครับ ถึงมันจะเป็นมีดราคาไม่แพงแต่มันคุณภาพดีไว้ใจได้นะครับอ่าแล้วแบรนด์เขาก็มีเก่าแก่มีมานานแล้วนะ หลายปีแล้วนะครับ Ganzo เนี่ยเป็นอีกแบรนด์ที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ ก็จะมี Ganzo มีเอ่อ Sanrenmu นะครับ เอส อาร์ เอ็ม ก็ได้นะครับ ชื่อเดียวกัน นี่นะครับมีจีนเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ แล้วก็มีดแลนนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นตามท้องตลาดเยอะๆก็น่าจะ สาม แบรนด์นี้นะ Ganzo แลนแล้วก็ Sanrenmu นะครับสามแบรนด์นะครับที่แนะนำให้ซื้อเลยนะ ส่วนแบรนด์อื่นๆดีๆก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าหาซื้อง่ายก็จะเป็น สาม แบรนด์นี้ที่เราไม่ต้องมารอลุ้นว่าคุณภาพจะดีหรือเปล่านะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับกับ Ganzo นะครับ เอฟ บี เจ็ด อะไรจำไม่ค่อยได้เจ็ดหกศูนย์หนึ่งนะครับ นี่นะครับอ่า มี back spacer เป็น โอ้ เป็น จี สิบ ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะ นี่ ส่วนใหญ่ปกติมีด พวกเนี้ย back spacer เขาจะทำเป็น วัสดุเขาจะใช้เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ เอฟ ไอ เอ็น ก็ จี เอฟ เอ็น นะครับ อ่า เป็นไนลอนที่เสริมใยแก้วเข้าไปนะครับ แต่อันนี้เป็นแบบ จี สิบ มาเลยนะ เออ ถือว่าคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ผมชอบที่มันเป็น stud สีเงินแบบนี้น็อตสีเงินนะครับ เนี่ยมันสวยนะ เรียบๆ มันดูพรีเมียมดี แต่ถ้าเป็นสี ที่มันทำสีมาเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ดู มันดูแบบมันดูเป็นมีดแบบเขาเรียกอะไรล่ะ สีมันเยอะไปจนเหมือนแบบมีดราคาไม่ดูพรีเมียมมากนะครับ นี่ แล้วก็ subframe ด้านในเป็น stainless steel เจาะรูมาด้วยนะครับ เพื่อไล่น้ำหนักเบา เห็นไหมครับสองฝั่งแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักเบานะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ถ้า มีดที่เราจะพกใช้ในชีวิตประจำวันน่ะใส่เกงยีนหรือกางเกงทำงานเนี่ย ถ้าน้ำหนัก ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อพกได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มันจะดูไม่เป็นภาระมาก แต่ถ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมขึ้นไปเนี่ยมันจะหนักนิดนึงนะครับ อาจจะต้อง พกในกระเป๋าเป้นะครับ หรือกระเป๋าสะพายแทนนะครับ อ่า นี่ครับ อย่างที่บอกผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะกับระบบ Assist Lock เนี่ย นะครับ แต่รู้สึกคิดถึงอยากเล่นระบบนี้ครับก็เลยซื้อกลับมาใช้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เทียบกับ Ganzo รุ่นเก่าๆเนี่ย ตัว subframe ด้านในมันเนี่ย มันจะใหญ่และหนาและหนักนะครับ ครับ แล้วมีดมันจะดูแบบใหญ่เลยนะ อันนี้มีดจะดูแบบบางๆเพรียวๆนะครับ ถือว่าพัฒนาได้เยอะนะครับ แล้วก็ระบบล็อกที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ งานประกอบที่ดูพรีเมียมขึ้นนะครับ สังเกตได้เลยนะ ถ้า ให้ผมเทียบกับรุ่นเก่าที่ราคาพอๆกันเนี่ย ผมว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ พัฒนาขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับ กับตัวรุ่นเก่าๆนะ ถ้าเทียบกันเนี่ย ถ้าท่านใดหาซื้อมีด ไว้ใช้งานหรือมีดเล่มแรกก็แนะนำเลยนะครับ กับ Ganzo นะครับ แบรนด์พวกนี้นะครับ ไปแล้วเราก็ไปเลือกเอาเลยว่าเราชอบรูปทรงแบบไหนนะครับ ส่วนใหญ่อะ แบรนด์พวกนี้เขาจะได้แรงบันดาลใจนะครับ <laughs> เรียกว่าได้แรงบันดาลใจนะแถวบ้านเรียกก๊อปก็ได้นะครับ จากมีดแบรนด์ดังๆนะครับ อย่างเช่นนะ มีดแบรนด์ดังของอเมริกา พวก Ontario พวก Spyderco อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เอามาเป็นแบบของเขาเองนะครับ แต่ว่า เราใช้เราก็ ภูมิใจได้เลยว่าเราซื้อของแท้นะครับ ไม่ได้ซื้อของปลอม นะครับ ถึงมันจะทรงไปเหมือนกับมีดแบรนด์ดัง แต่ว่า เราใช้แล้วเราชอบก็ใช้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปฟังคำคนอื่นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ กับ Ganzo Firebird เอฟ บี Knight โอ้โห สามสี่ชื่อนะ เจ็ดหกศูนย์หนึ่ง นะครับ จี อาร์ นี่นะครับ Made in China มีดคุณภาพดีๆที่ ไม่ควรมองข้ามนะครับ แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ชอบทรงแบบนี้ ผมก็ชอบนะครับ ทรงใบมีดแบบนี้สวยดีนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ มีคำถามหรือว่าอยากให้พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ดี ซี ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม